โรงเรียนบ้านหนองลุมพุกหญ้าม้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานี เขต 2 ขอนำเสนอการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน ดังนี้
ส่วนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองลุมพุกหญ้าม้า ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลนาม่วม อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 187 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 18 คน
ส่วนที่ 2 แนวทางการขับเคลื่อนโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติ โรงเรียนบ้านหนองลุมพุกหญ้าม้า ได้ใช้รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 6 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ Six Steps to Success และมีขั้นตอนการดำเนินงาน 10 ขั้นตอนดังนี้ 1. ประชุมชี้แจง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ครูผู้รับผิดชอบ และกำหนดบทบาทหน้าที่ 3. ศึกษา วิเคราะห์สภาพปัญหาด้านสุขภาพ 4. จัดทำนโยบายและแนวทางการดำเนินงานอย่างชัดเจน 5. วางแผนและออกแบบแผนงาน กิจกรรม 6. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 7. การพัฒนาสภาพแวดล้อม 8. นิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง 9. ประเมินผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรค เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา 10. ขยายผลสู่ภาคีเครือข่าย
ส่วนที่ 3 ผลการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติ ด้านที่ 1 ด้านบริหารจัดการ 1. โรงเรียนบ้านหนองลุมพุกจ้าม้า มีแผนการปฏิบัติงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ มีการกำหนดนโยบายด้านสุขภาพ มีการถ่ายทอดนโยบายสู่บุคลากรในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง 2. มีการนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และมีการทำข้อตกลงในการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ ระหว่างโรงเรียน นักเรียน หน่วยงานภายนอก ผู้ปกครอง และชุมชน ได้จัดตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานในการดำเนินงานส่งเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน มียุวอาสาสมัครสาธารณสุข ที่ได้รับการพัฒนาตามแนวทางที่กองสุขศึกษากำหนดเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ คณะทำงาน 3. ได้ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลด้านสุขภาพ ปัญหาสุขภาพของนักเรียนทุกคน ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และครูประจำชั้น พบสภาพปัญหา และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ก่อนการดำเนินโครงการดังนี้ ปัญหาอันดับที่ 1 ปัญหาสุขภาพภายในช่องปาก ปัญหาอันดับที่ 2 ปัญหาโรคอ้วน น้ำหนักเกินเกณฑ์ ปัญหาอันดับที่ 3 ปัญหาด้านอุบัติเหตุ จากการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อก และไม่ถูกกฎจราจร 4. มีแผนงาน โครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของหลายภาคส่วน มีการดำเนินงานตามแผน มีการติดตามความก้าวหน้าและประเมินผล
ด้านที่ 2 ด้านกระบวนการ 1. ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมสุขบัญญัติในหลักสูตรการเรียนการสอน โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรอย่างหลากหลาย อาทิเช่น การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สุขบัญญัติจำนวน 10 แผน จัดการเรียนการสอนโดยสอดแทรกในรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษา บูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมยุวอสมในโรงเรียน 2. มีการจัดตั้งชุมนุม หนูรักฟัน We Love My Teeth โดยมีนักเรียนแกนนำ นักเรียนยุวอสม เป็นผู้ดูแลกิจกรรมการแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน เพื่อแก้ปัญหาโรคฟันผุ กิจกรรมการเต้น cover dance แปรงฟันกันเถอะ 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ได้แก่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครองจากทางอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลนาม่วง ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ และการจัดกิจกรรมสร้างเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติที่เป็นปัญหาสุขภาพ 4. มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพของนักเรียน อาทิเช่น กิจกรรม Big Cleaning Day มีอ่างล้างมือ ที่แปรงฟัน อย่างเพียงพอ มีบอร์ดป้ายนิเทศสุขบัญญัติ 10 ประการ มีแหล่งเรียนรู้เพื่อสุขภาพ มีห้องพยาบาลไว้บริการนักเรียน มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาด พร้อมใช้งาน แสงสว่างเพียงพอ จัดถังขยะ บ่อกำจัดขยะ และมีการคัดแยกขยะ โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม 5. มีการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง ดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การออกติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียน การตรวจคัดกรองหาสารเสพติดจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข คณะกรรมการสภานักเรียนทำการตรวจค้นกระเป๋าเพื่อค้นหาบุหรี่ไฟฟ้า มีโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด
ด้านที่ 3 ด้านผลผลิตผลลัพธ์ จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาด้านสุขภาพในช่องปากของนักเรียน พบว่านักเรียนมีภาวะโรคฟันผุทำให้ส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย และสุขภาพในช่องปากในอนาคตได้ โรงเรียนจึงได้นำนวัตกรรมเพื่อส่งเสริม และแก้ปัญหาสุขภาพในช่องปากและฟัน ตลอดจนปัญหาสุขภาพต่างๆ ของนักเรียนดังนี้ 1. จัดตั้งชุมนุม หนูรักฟัน 2. การเต้น cover dance เพลง แปรงฟันกันเถอะ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจในเรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน นักเรียนสามารถจำเนื้อเพลงในการแปรงฟัน และนำไปปฏิบัติได้ ส่งผลให้มีสุขภาพช่องปากและฟันที่ดีขึ้น 3. สถานีตำรวจตรวจฟัน เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนยุวอสม ได้ฝึกปฏิบัติหน้าที่ ตรวจฟันให้กับน้องๆ และเพื่อนๆ ฝึกภาวะการเป็นผู้นำ กระตุ้นความสนใจของน้องๆ นักเรียน ได้รู้จักการแปรงฟัน การรักษาสุขภาพช่องปากอย่างถูกวิธี โดยมีพี่ๆยุวอสม เป็นผู้คอยดูแลและให้คำปรึกษา 4. กิจกรรมการประกวดนักเรียนฟันสวยยิ้มใส และคัดเลือกนักเรียนที่มีสุขภาพฟันดี ได้รับรางวัลและเกียรติบัตร เพื่อสร้างแรงจูงใจ และกระตุ้นให้นักเรียนได้ดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน มีการคัดเลือกนักเรียนต้นแบบด้านสุขภาพ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านการดูแลสุขภาพ 5. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ เป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้นำเอาความรู้จากการจัดการเรียนการสอนสุขบัญญัติแห่งชาตินำมาขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ สาธารณสุขอำเภอประจักษ์ศิลปาคม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาม่วง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา แพทย์ประจำตำบล อสม ตัวแทนผู้ปกครอง และตัวแทนครูอนามัยโรงเรียนต่างๆ ภายในกลุ่มเครือข่าย โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม จากนวัตกรรมดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ และพฤติกรรมอยู่ในระดับดีมาก และนักเรียนมีสุขภาพฟันอยู่ในระดับที่ดีมาก
ด้านที่ 4 ด้านผลกระทบด้านสุขภาพ ผลการสำรวจภาวะสุขภาพในช่องปาก ของนักเรียนระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ประจำปีการศึกษา 2568 โดยเจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุข จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินาม่วง หลังการใช้นวัตกรรมมาแก้ปัญหาสุขภาพในช่องปาก พบว่า 1. นักเรียนที่มีฟันผุลดลง เทียบจากปี 2566 กับปี
2568 ลดลงคิดเป็นร้อยละ 15.03 2. นักเรียนที่มีเหงือกอักเสบลดลง 3. นักเรียนที่มีภาวะเร่งด่วนต้องรีบรักษาลดลง และได้ส่งต่อทำการรักษาหมดทุกคน สรุปได้ว่า นักเรียนมีสุขภาพฟันแข็งแรงขึ้น มีปัญหาสุขภาพในช่องปากลดลง
โรงเรียนบ้านหนองลุมพุกหญ้าม้า ขอขอบคุณหน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ จนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณค่ะ